ว่ากันด้วยเรื่องการตัดสินนะครับ เราไม่ควรตัดสินฉายาในช่วงต้นของนิยายหรืออนิเมะหรือมังงะเรื่องไหนเลย เพราะว่าเรื่องนี้มันได้สอนอะไรพวกเราเรียบร้อยแล้วนะ จากนี้จะเป็นการสปอยนะครับ ใครที่ไม่ชอบการสปอยก็เลื่อนผ่านได้เลยนะ ก็คือมาว่ากันด้วยเรื่องของเรือยูโกะนะครับ เรือยูโกะนี่คือแบบว่าฉายาเมียหลวงมาแต่ไกลเลย ฉายามาแบบหลายกิโลอะแต่สุดท้ายฉายามันไม่ได้อยู่ตลอดไปขนาดนั้น ฉายามันก็คือฉายานะ สุดท้ายแล้วเจอแบบนานาเสะเปิดอัลตินางเอกมาคือแบบโอ้โหจบเลย แล้วยิ่งแบบตอนในอนิเมะช่วงล่าสุดนี่คือโอ้โหโทรแบบหยอดกันด้วยอะโทรแบบหยอกล้อกันด้วยโอ้โหผมบอกเลยฉายาเมียหลวง หรือจะสู้นามที่แท้จริงของจันทราหรือนามที่แท้จริงของดวงจันทร์ที่ในเรื่องนี้มันเล่นคำนี้บ่อยมากๆ นั่นแหละครับ ผมและคุณก็น่าจะอยู่เรือยูโกะเรียบร้อยครับ ไปหวันไปแล้วอะไม่หวนกลับมาด้วยเลยเรือลำเนี้ยไปแล้วอะ